เดี๋ยวจะฟัง ลุงตู่สักหน่อยไหม
ค่ะ
เอาปิดท้ายหน่อยขอบคุณก่อน
ผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะ กระทิงแดงเอ็กซ์ตร้าฝาแดงค่ะ กระทิงแดงเอ็กซ์ตร้าฝาแดง 10 บาท มีทอริน 800 มิลลิกรัม ช่วยให้ร่างกายทนทาน สดชื่นยาวนาน มีวิตามิน A B C สูง มีฝาน้ำเงินรสคลาสสิกด้วยนะคะ
และ
อร่อยสดชื่นหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปค่ะ
อันนี้เสร็จแล้วเก็บให้พี่ด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้น ที่อุตส่าห์ไปถามนายกจริงๆมันมีหลายวันเมื่อวานนี้พี่ยังพูดเลย
เพลงลุงตู่
คิดถึงลุงตู่อ่ะ
ค่ะ
คิดถึงลุงตู่ตุ๊ดตุ๊ดไหน ที่มี เขาเรียกว่าเป็น creator คนหนึ่งก็แล้วกันนะ
ค่ะ
สร้างผลงานมากมายเพื่อคนไทยยิ้มได้ให้ชีวิตเป็นราชพลีคิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ ยังคงคิดถึง ลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่คนที่ยืนหยัดสู้เพื่อเรา
คือ จังหวะจากคนคุ้นเคยอยู่แล้วเพราะเป็นดัดแปลงมาจากอะไรอ่ะ
สร้างผลงานมากมายเพื่อคนไทยยิ้มได้ให้ชีวิตเป็นราชพลี
น่าจะเป็นเพลง We Don't Talk Anymore ค่ะของคุณชาลีพุทธอะค่ะ
เพราะฉะนั้นฟังครั้งแรกไงมันเข้า
มันติดหู
มามันติดหู
ค่ะมันติดหู
คิดถึงลุงตู่
ยังคงคิด
อะไรนะ
<laughs> คิดถึงลุงตู่โอ้โอ้ โอ้
ใช่ไหม
โอ้
และเรื่องนี้ปรากฏว่าคนที่ทำเขาเป็น AI นะ เป็นระบบ
ค่ะ
AI cover นะ
ใช่ คือช่องนี้ Account เนี้ยค่ะ ชอบทำเพลงด้วยระบบ AI อยู่แล้ว
แล้วเกิดมีคนเข้าไปเม้นเนี่ย IO แน่เลย
บอกว่าเป็น
IO ไม่ใช่ AI คนที่ทำอันนี้เขาก็โต้ตอบสิ
เขาบอกแหมช่วงเลือกตั้งอ่ะเพลงก้าวไกลขึ้นเต็มฟีดอ่ะแล้วก็บอกหัวคะแนนธรรมชาติ แล้วพอเพลงคิดถึงลุงตู่ขึ้นฟีดบ้าง บอกว่าเป็น IO แหมดิ้นกันใหญ่จะรั่ว
ตอนนั้นอะไร
เพลงไม่เป็นรองของคุณพิธาค่ะ
เอาเปลี่ยนลองคึกนึกไม่ออกได้นึงไหมเอาตอนที่คุณพิธาร้องอ่ะ เอาเฮ้ย นะ
ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครโปรดจงเห็นถึงความตั้งใจฉันพร้อมทุ่มเทขนาดไหนอยากเหงื่อฉันยินดีเสียไปน้ำตาฉันยินดีรินไหลฉันนั้นรักเธอจนหมดใจและฉันรักเธอมากเท่าไรโปรดจง
เขาโต้ตอบว่ายังไงนะ
เขาบอกว่าทีช่วงเลือกตั้งเพลงก้าวไกลเพลงนี้ค่ะ ขึ้นฟีดเต็มไปหมดก็บอกว่าหัวคะแนนธรรมชาติ
พอตอนนี้คิดถึงลุงตู่ ขึ้นเฟซบ้าง
บอก I.O.
มันก็มีประเด็นอันนี้กลายเป็นผมจะบอกนะ ผู้ได้รับผลกระทบในทางการเมืองจากคิดถึงลุงตู่ไม่ใช่คุณพิธา ไม่ใช่ก้าวไกล คุณเศรษฐา
ค่ะ
ในทำนองว่า บริหารและทำให้คนคิดถึงลุงตู่ อันนี้กลายเป็นกรณี จริงๆในมุมของก้าวไกลเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้นักข่าวเลยไปถามท่านนายกไง
ค่ะ
เอาฟังเสียงดูสิ
ไปไกลถึงขนาดว่ามีการเรียกร้องถึง ลุงตู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในโซเชียล
ก็ผมว่าก็เป็นธรรมดาเพราะท่านนายกประยุทธ์เองก็อยู่มา8 ปีนะครับท่านเองท่านก็ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติหลายอย่าง นะครับก็คงมีคนคิดถึงเป็นธรรมดานะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ
เนี่ยนะฮะไม่ได้คิดอะไร
ก็8 ปีท่านอยู่ท่านก็ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติมาหลายอย่างคนก็คงคิดถึงเป็นธรรมดา
อ่ะท่านี้มันคือในทางการเมืองเนี่ยรักใครชอบใครเขามีของเขาอยู่
ค่ะ
ก็จะเป็นคนกลางๆนี่แหละสำคัญว่าจะคิดถึงไหม ถูกไหม
ค่ะ
แต่หลายคนก็นึกย้อนไปถึง พลเอกประยุทธ์เคยพูดนะท่านองคมนตรี
ว่า
สมัยเป็นนายกไหนฟังสิ
ค่ะ
ไม่มีผมแล้วท่านคอยดูเถอะ จะคิดถึงในหนังสือพิมพ์จะขายไม่ออกเลยบอก ก็จะเรียกสิ ไม่เอาแล้ว ไม่โธ่ ไม่มีผมแล้วท่านคอยดูเถอะ จะคิดถึงในหนังสือพิมพ์จะขายไม่ออกเลยบอก
ดนตรีขึ้นสิ
ก็จะเรียก
นั่น
ไม่มีผมแล้วท่านคอยดูเถอะ
อะไรกัน การบ้านการเมืองในวันนี้ อ่ะ และอุ้ยเวลามาขนาดนี้แล้วเพลินไปสักหน่อย พบกันในวันต่อไปสวัสดี
สวัสดีค่ะ